เชื่อมฟักทองนะคะ หั่นเป็นชิ้น อย่างนี้จะได้พอดีคำ ปกติเราจะเห็นอันใหญ่ๆ แต่นี่ใช้อันแบบขนาดนี้ อันนี้แช่น้ำ ปูนใสไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันต่อไปนะ แล้วก็ตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำ แล้วก็บีบมะนาวไป นี่ก็คือใส่เกลือไปนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเพิ่มน้ำตาลกันนะ อันนี้ใส่น้ำตาลไปแล้วนะคะ คนให้น้ำตาลละลายแล้วเดี๋ยวเราใส่ฟักทองค่ะ มาใส่ฟักทองกันเลยนะคะ ใส่ฟักทองกันค่ะ สังเกตว่าฟักทองเราจะไม่ชิ้น เล็กจนเกินไปหรือใหญ่จนเกินไปนะคะ เพราะว่าเราจะ ให้สะดวกเวลาแบบ ฉาน นี่ค่ะ แล้วเราก็ จะคนจะคลุกไปอย่างนี้จนกว่าฟักทองจะขึ้นใสนะคะ ฟักทองจะขึ้นสีแบบ แล้วนะคะ เพราะว่าเราจะใช้น้ำตาล ก็คือจะใช้น้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะ เวลา เวลาที่เนื้อฟักทองมันเต็มตัวเนี่ยสีมันจะสวยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คือตอนนี้เนื้อฟักทองเริ่มใสละ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ สีเริ่มสวยแล้วนะคะ มืดไปนิดนึงเพราะว่าไฟดับ นี่ค่ะ เห็นไหม เสร็จแล้วนะคะ เนื้อสวยมากๆ เดี๋ยว จะอัดคลิปทำน้ำกะทิอีกทีนึงนะจ๊ะ